สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วจ้า กับช่องของนางบีสะใภ้ไทยหนองบัวค่ะ วันนี้นางบีได้ใบมะกรูดมาจากสวนค่ะ ค่อนข้างเยอะค่ะ นางบีจะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆ วิธีเก็บใบมะกรูดให้ได้นานข้ามปีกันเลยจ้า จากนั้นเรานำมาล้างนะคะ ทำความสะอาดค่ะ ให้ดีแล้วสะเด็ดน้ำออกให้แห้งค่ะ จากนั้นนำมาตากค่ะ ให้น้ำแห้งให้หมด จากนั้นนะคะ นางบีจะใช้เป็นกระดาษทิชชู่ค่ะ จะใช้เป็นกระดาษทิชชู่แห้งค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นกระดาษทิชชู่อเนกประสงค์ค่ะ ถ้าหากไม่มีสามารถใช้เป็นผ้านะคะ ผ้าที่สะอาดค่ะ นำมาซับซับซับค่ะ หรือว่าเช็ดให้ตัวใบมะกรูดแห้งค่ะ หลังจากนั้นค่ะ นางบีจะทำการเรียงค่ะ เก็บใบมะกรูดนะคะ ที่แห้งแล้วค่ะ มาทำการเรียงเป็นใบซ้อนกันนะคะ เลือกตัวใบที่สวยงามค่ะ นำกระดาษทิชชู่แห้งค่ะ มาวางไว้นะคะ ทำใบมะกรูดค่ะ เก็บแล้ววางลงค่ะ ตรงกลางค่ะ จากนั้นก็จะทำการพับค่ะ ทั้งสองข้างเข้ากัน และพับหัวและพับท้ายค่ะ แล้วก็นำมาวางไว้ค่ะ ทำแบบนี้จนกว่าจะหมดเลยนะคะ เคล็ดลับง่ายๆแบบนี้อย่าลืมนำมาใช้กันนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์จ้า วิธีเก็บใบมะกรูดให้สดอยู่นานนี้ คงความสดสีเขียวให้ได้หอมได้รสชาติกลิ่นหอม เป็นการเก็บที่อยู่ได้นานเหมาะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศมาก เพราะจะช่วยให้เรานะคะ สามารถมีใบมะกรูดไว้ใช้ได้ตลอดเวลาที่เราต้องการ เรามีเคล็ดลับคือเก็บใบมะกรูดสดสีเขียวจากต้น เลือกใบขนาดกำลังพอดี ไม่อ่อนเกินไป ใบสีเขียวเข้ม จากนั้นก็นำมาล้างทำความสะอาดแบบนี้นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเสร็จแล้วค่ะ เราจะใช้เป็นในส่วนของถุงซิปล็อกนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีค่ะ เราจะใช้เป็นในส่วนของถุงแกงนะคะ ใช้เป็นถุงแกงค่ะ ก็ได้ค่ะ วิธีง่ายๆค่ะ แต่ของนางบีมีเป็นถุงซิปล็อกค่ะ ทำการเรียงค่ะ พับเก็บเข้าไว้ค่ะ ถุงหนึ่งจะใช้ได้ประมาณ 4 ชิ้นนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะทำการรีดค่ะ ก็คือรีดไม่ให้มีอากาศนะคะ และก็ทำการพับค่ะ แบบนี้นั่นเองค่ะ ง่ายไหมคะ และถุงที่ 2 เราก็ทำเช่นเดียวกันจ้า ทำการเรียงได้เลยนะคะ ใส่ทีละชิ้นค่ะ เป็นวิธีที่ง่ายและเป็นเคล็ดลับที่ดีค่ะ สามารถเก็บไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ จากนั้นก็รีดนะคะ รีดเอาอากาศออกค่ะ อย่าให้มีฟองอากาศอยู่ด้านในค่ะ แล้วก็ทำการปิดรูดซิปแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เราจะหาภาชนะค่ะ เป็นกล่องพลาสติกนะคะ จะใช้เป็นขนาดเล็กก็ได้นะคะ แต่ของนางบีจะมีค่อนข้างเยอะค่ะ ก็เลยจะใส่ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างในการทดสอบให้ดูจ้า วิธีการทำเคล็ดลับง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมค่ะ สวัสดีค่ะ นำไปแช่ช่องฟรีซกันได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอเคล็ดลับดีๆจากช่องของนางบีสะใภ้ไทยหนองบัวจ้า